อย่างตอนนี้ ที่บ้านหลังนี้ ภรรยากับลูกของผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คุณมีปัญหา ไม่ชอบใจ คุณก็กลับเกาหลีไปเลย เหมือนเอาน้ำมันราดเข้าไปในกองไฟครับ
เล่นเอาหลายคนนะคะก็ตกอกตกใจไปตามๆกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับนักแสดงหนุ่มคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างอ้วนรังสิตเมื่อล่าสุดได้ออกมาโพสต์คลิปขอโทษภรรยาสาวชาวเกาหลีอย่างปาร์คฮยอนซอนหรือว่ามะม่วงนะคะพร้อมตั้งชื่อคลิปว่ามะม่วงผมขอโทษเราอย่าเลิกกันเลยโดยในคลิปนะคะอ้วนรังสิตค่ะได้เปิดเผยว่าตอนนี้กำลังเผชิญกับสิ่งที่เศร้าใจทุกข์ใจหนักสุดในชีวิตทุกครอบครัวนี่มีปัญหาต่างกันไป ส่วนครอบครัวผมมาถึงจุดที่เรียกว่าทางตันของความรักและก็ชีวิตครอบครัว ตอนนี้ที่บ้านหลังนี้ภรรยาและก็ลูกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเขาทั้งสองคนตอนนี้บินกลับไปเกาหลีแล้ว เพราะทุกครั้งที่เรามีปัญหาและก็ทะเลาะกัน ตนจะใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา และมักพูดว่าถ้าไม่มีความสุขก็กลับเกาหลีไปเลย โดยมีหลายครั้งที่ตนเนี่ยพูดแบบนี้ แต่ครั้งนี้เขากลับเกาหลีจริงๆ เป็นเรื่องจุกอกและไม่คาดคิดว่าจะทำโดยเขานะคะกลับไปเมื่อคืนนี้ขณะที่ตนเนี่ยออกไปหาเพื่อน เมื่อตนเนี่ยกลับมาถึงบ้านมองไปที่บริเวณบ้านก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้สร้างมาเพื่อภรรยาและก็ลูก ถ้าเขาไม่อยู่จะมีความหมายอะไร ซึ่งปัญหาทั้งหมดเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ต้องแก้ไข แต่ตนกลับใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา จนกระทบกระเทือนจิตใจทั้งสองฝ่าย รวมถึงลูกด้วย ทั้งที่เราเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่เรากลับเห็นแก่ตัวและใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา หลังจากอารมณ์ดีขึ้นเลยคิดได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่เราต้องใช้อารมณ์และก็ทิฐิมาตัดสินปัญหา เพราะปัญหาจะเหมือนเอาน้ำมันราดในกองไฟ ดังนั้นจากนี้ต่อไปตนขอสัญญากับทุกคนมะม่วงและก็ลูกว่าตนจะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เป็นสามีที่ดีและก็พ่อที่ดี เมื่อลองนึกย้อนไปวันที่เราเนี่ยรักกันและก็แต่งงานกัน พอนึกย้อนกลับไปเลยดึงสติได้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ถูกทำไมถึงทำได้แค่นี้ ความอดทนเราทำไมมีแค่นี้ เราต้องอดทนให้ครอบครัวไปต่อเพื่อลูกนอกจากนี้นะคะอ้วนรังสิตค่ะยังกล่าวอีกว่าหลังจากนี้ตนจะทำให้ลูกและก็ภรรยา โดยอุทิศชีวิตทั้งหมดวันไหนมีปัญหากันอีกหรือว่าทะเลาะกันก็จะมีคลิปนี้มาย้อนดูว่าเราควรทำตัวอย่างไร ขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วย โดยหลังจากนี้ตนจะง้อมะม่วงที่เกาหลี และขอให้ยกโทษให้เพื่อกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ได้ เผชิญกับ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ เศร้าใจ ทุกข์ใจ แล้วก็หนักใจ ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ คือ แต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีปัญหาชีวิตมีปัญหาครอบครัว ที่แตกต่างกันไปนะครับทุกๆครอบครัวก็มีปัญหาแหละแต่อย่างครอบครัวผมเนี่ย เรียกว่ามันก็มาถึงจุดที่ เรียกว่าเป็นทางตัน ของ ความรักชีวิตครอบครัวเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างตอนนี้ ที่บ้านหลังนี้ ภรรยากับลูกของผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขา ทั้งสองคน ตอนนี้เขา บินกลับไปที่เกาหลีแล้วครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ เรา มีปัญหาทะเลาะกัน ตัวผมเอง ก็ เรียกว่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาก็ว่าได้นะครับ หลายๆครั้งผมก็จะพูดกับเขาว่า ถ้าคุณไม่มีความสุข คุณมีปัญหา ไม่ชอบใจ คุณก็กลับเกาหลีไปเลย ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆครั้งที่ผม พูดแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้ เขา กลับเกาหลีจริงๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ จุกอกจริงๆว่า เฮ้ย เขาทำ อย่างนั้นจริงๆซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นได้นะครับเขาก็เพิ่งกลับไปเมื่อคืนนี้เองนะครับ ช่วงนั้นผมก็ออกไปข้างนอกไปหาเพื่อน เขาก็พาลูกบินกลับเกาหลีไปเลย กลับมาที่บ้าน มองไปที่บริเวณบ้าน ก็รู้สึกว่า บ้านหลังเนี้ย เราสร้างขึ้นมา เพื่อภรรยาแล้วก็ลูก ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย บ้านหลังนี้จะมีความหมายอะไร ปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ย ที่มันสะสมมามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมากๆเลยที่เรา ควรที่จะแก้ปัญหาแล้วก็จัดการกับมันให้ได้ แต่สิ่งที่ทำ ผมกลับ ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหามากเกินไป จนทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของทั้งสองฝ่าย แล้วก็ลูกด้วย เราก็เป็นผู้นำครอบครัว ทำไมเรื่องแค่นี้ เรากลับ เห็นแก่ตัว เรากลับ ใช้อารมณ์ ตัดสินปัญหาทุกอย่างตอนแรกเลยผมคิดว่าทำไมผมต้องยอมทำไมผมต้อง ไป คุยกับเขาก่อน แต่หลังจากที่อารมณ์มัน มันดีขึ้น ก็เลยคิดได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องใช้ทิฏฐิในการ ตัดสินกับปัญหาชีวิตหรือว่าใช้อารมณ์เพราะว่าการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแต่จะคอย เหมือนเอาน้ำมันราดเข้าไปในกองไฟอะครับ มันก็มีแต่จะแย่ลง เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะไม่ทำอีกและผมก็สัญญา กับทุกคนหรือสัญญากับมะม่วงแล้วก็ลูกของผมนะครับว่าผมจะเป็น คนที่ ดีขึ้น เป็น สามีที่ดีเป็นพ่อที่ดี เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เพราะว่าตัวโลหะเองก็คงอยากจะมี พ่อมีแม่ ที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็รักกัน ลองนึกย้อนไปวันที่ เรา รักกัน เราแต่งงานกัน วันที่สัญญากันว่าจะรักกันแล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไป พอเรานึกย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ก็เลยดึงสติได้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันไม่ถูก ทำไมเราถึง ทำได้แค่นี้ ความอดทนทำไมเรามีแค่นี้ เราจะต้องใช้ความอดทนให้มากกว่านี้เพื่อประคับประคองให้ครอบครัวของเรา ไปต่อได้แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข ไม่ใช่เพื่อใคร อย่างน้อยก็เพื่อลูกของเราเอง หลังจากนี้ผมจะทำให้ภรรยาแล้วก็ลูก แล้วก็อุทิศชีวิตของตัวเองทั้งหมด เพื่อเขา วันไหนที่มีปัญหากันอีก หรือว่า ต้องทะเลาะกัน ก็จะมีคลิปนี้แหละครับ ที่ผมจะมาย้อนดูได้แล้วก็คอยเตือนตัวเองว่า เราควรจะทำตัวอย่างไร ก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ครอบครัวของเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ กำลังมีปัญหา ในชีวิต หรือว่าปัญหาครอบครัว ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา แล้วก็ รักกันให้มากๆ เพราะว่าไม่มีใคร ที่ไหนเนี่ย จะรักแล้วก็หวังดีกับเรา มากเท่ากับครอบครัวของเราเอง หลังจากนี้นะครับผมก็วางแผนนะครับว่าจะไป ขอโทษแล้วก็ไปง้อเขาที่เกาหลี แล้วก็ให้เขา ยกโทษ ให้อภัยแล้วก็ กลับมา ใช้ชีวิต ครอบครัวให้มีความสุขกันเหมือนเดิมนะครับ
ขณะที่แฟนๆหลายคนนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็ให้กำลังใจพร้อมขอให้อ้วนรังสิตเนี่ยง้อมะม่วง และกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ยังไงเราต้องรอดูว่าหนุ่มอ้วนรังสิตนะคะจะง้อภรรยาสาวสำเร็จหรือไม่ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ